นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเริ่มทำธุรกิจกับต่างชาติมากขึ้นเมื่อไหร่เรื่องนี้ช่วยคุณได้เยอะมากๆเลยนะครับกับเรื่อง LC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออมค่ะ
น็อตครับ
<laughs> เดี๋ยวคนดูเบื่อไงเปลี่ยนชื่อบ้าง <laughs> น็อตครับ
ออมค่ะ
เจอเราส่งวันนี้แล้วกับรายการ CPL What is นะฮะ
ใช
มัน่คืออะไรนะครับมันคืออะไรเราเนี่ยคืออะไรวันนี้ <laughs> คืออะไร
เราเป็นอะไร
เราเป็นอะไร
Hold objects like lamps and vases and.
วันนี้เราจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของอะไรวันนี้น้องออม LC
LC
นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษตัวเต็มก็คือ Letter of
Letter of Credit
Credit นั่นเองนะครับมันคืออะไรมาดียังไงถ้าเกิดเคยได้ยินชื่อ LC มาก่อนเนี่ยในแวดวงของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทั้งผู้ซื้อฝั่งผู้ขายให้มีความสะดวกสบายความง่ายและที่สำคัญคือความน่าเชื่อถือความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้เราสองคนเลยจะมาเล่าให้ฟังว่า LC เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันทำอะไรและมันช่วยยังไงได้บ้างกับการโดยเฉพาะนะการทำธุรกิจกับระหว่างประเทศเป็นยังไงครับน้องออม
ค่ะสำหรับ LC นะคะหรือว่า Letter of Credit เนี่ยก็จะทำให้ทั้งผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ส่งออกเนี่ยมีความกังวลแล้วก็มีความเสี่ยงลดน้อยลงค่ะเพราะว่าจะเป็นธุรกรรมนะคะที่ช่วยให้ผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ส่งออกเนี่ยรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะโดยที่ปกติแล้วการชำระเงินอาจจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าเป็นแบบชำระเงินล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะสำหรับการชำระเงินล่วงหน้าเนี่ยผู้นำเข้าหรือว่าผู้ที่อยู่ปลายทางอาจจะกังวลใจว่าผู้ที่ทำการส่งออกหรือว่าผู้ที่อยู่ต้นทางเนี่ยจะส่งของให้หรือเปล่า
ค่ะ เรียกว่าเป็น ผู้ซื้อผู้ขายแล้วกัน
ใช่
ผู้นำเข้าเป็นผู้ซื้อผู้ส่งออกเป็นผู้ขาย
ผู้ซื้อใช่ค่ะผู้ขายก็กังวลใจว่าผู้ซื้อจะชำระเงินถูกหรือเปล่าก็จะมีธุรกรรมนี้ที่ธนาคารนะคะเป็นตัวกลางทำให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายหรือว่าผู้นำเข้าส่งออกเนี่ยรู้สึกสบายใจแล้วก็ความเสี่ยงน้อยลงค่ะ
ครับพูดง่ายๆก็แบบถ้าเปรียบเทียบในระดับแบบจุลภาคอันนี้เป็นมหาภาคนะ ถ้าสเกลเล็กสมมุติเราสั่งของในกลุ่ม Facebook อย่างเงี้ยสมมติไปซื้อของมาแล้วก็ไม่ไว้ใจคนซื้อว่าเขาเป็นใครไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ป่ะก็ต้องขอเครดิตถูกไหมขอเครดิต่บางกลุ่มเขาจะมีตัวกลางอาจจะเป็นแอดมินอาจจะเป็นคนที่เป็นคนตั้งกลุ่มนั้นขึ้นมาอันนี้คือเปรียบเทียบง่ายๆนะแต่ว่าอันนี้ในสเกลใหญ่ขึ้นมันก็คือใช้
อืม ใช ใช่
LC นี่แหละเข้ามาเป็นตัวกลางในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆนานาระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของ LC เนี่ยมี2ระบบ
ของระบบ
2ระบบนะครับคือระบบ auto แล้วก็ manual
Auto แล้วก็ manual
<laughs> ไม่ใช่
ระบบแรกก็คือเป็นระบบที่เรียกว่าเป็นยกเลิกได้
ยกเลิกได้เพิกถอนได้
เพิกถอนได้โทษทีระบบเพิกถอนได้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คือทันทีที่ผู้ขายเนี่ยมีการเปิด
ค่ะ
LC ออกมา
อืม
จะมีตัวกลางคือตัวกลางคือธนาคารเหมือนธนาคารเนี่ยคือแอดมินนะ
ธนาคาร แอดมิน
ผู้ซื้อก็คือปลายทางผู้ซื้อหรือธนาคารสามารถบอกเพิกถอน LC เนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
ใช่เป็นแบบแรกนะเลยไม่ค่อยนิยมใช้เพราะไม่ค่อยแฟร์กับ
อืม ไม่แฟร์กับผู้ขาย
ผู้ขาย เลยมีแบบที่2ครับเรียกว่าเป็นแบบเพิกถอนไม่ได้ นะเพิกถอนไม่ได้ก็คือระหว่างผู้ซื้อและธนาคารเนี่ยไม่สามารถบอกเลิกใดๆบอกเพิกถอนใดๆได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะแฟร์ทุกฝ่ายนะครับว่าขายได้แน่นอนนะครับได้เงินแน่นอนได้ของแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือความต่างของ2รูปแบบของ LC
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับประโยชน์นะคะที่ได้จาก LC ก็คือสำหรับทางผู้นำเข้าผู้ส่งออกผู้ซื้อผู้ขายค่ะก็
ครับ
จะทำการชำระเงินผ่านธนาคารหรือว่าตัวกลางเนี่ยค่ะก็ให้ทางผู้ซื้อค่ะก็จะสามารถชำระเงินหลังจากที่ได้รับสินค้าได้ก็ทำให้รู้สึกสบายใจว่าโอเคได้รับสินค้าแล้ว แบบว่าไม่ต้องจ่ายก่อนค่ะแล้วก็ผู้ขายค่ะก็จะได้รับเขาเรียกว่าประกันจากธนาคารที่เรียกว่าจะได้เงินแน่นอน
ครับ อืม อืม อืม
จากผู้ซื้อ
อ่า
ใช่ค่ะทำให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจแล้วก็ความเสี่ยงน้อยลง
อืม เรียกว่าฝั่งหนึ่งได้เงินแน่อีกฝั่งหนึ่งได้ของตรงปกแน่
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับก็อันนั้นเป็นลักษณะของ LC แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเริ่มทำธุรกิจกับต่างชาติมากขึ้นเมื่อไหร่เรื่องนี้จะช่วยคุณได้เยอะมากๆเลยนะครับกับเรื่อง LC นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากเรียนรู้มากขึ้นก็สามารถที่จะทักเข้ามาคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกับพวกเราได้หรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเราก็ถ้าว่างจะรีบเข้ามาดูคอมเมนต์เข้ามาตอบเลยน้อมรับคำติชมเยินยอกร่นด่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนหลังไม่ต้องมีก็ได้กลด่า
<laughs> อย่าด่าก็ได้ค่ะ
<laughs> ทุกอย่าง นะครับมาได้หมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมาแบ่งปันข้อมูลกันก็ยินดีมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
LC หรือว่าตัว Letter of Credit ตัวนี้นะครับส่วนใน
ค่ะ
EP หน้าๆนั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาให้ติดตามชมกันในแวดวงของโลจิสติกก็ฝากช่องกันไปด้วย
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งสวัสดีครับเจอกันใหม่ในรายการหน้าวันนี้ออมกับน็อตขอลาไปก่อน
<laughs> นอนกับออมเอ้ย
ถูกแล้วเอ้ยผิดน็อตกับออมลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่อง LC หรือว่า Letter of Credit ในวันนี้นะครับคาดหวังว่าผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์จากมันพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทำยังไงดีน้องออม
ค่ะ สามารถติดต่อพวกเรามาได้ที่เว็บไซต์ cplinter.com ค่ะ หรือว่า Line at Facebook @cplinter ค่ะ ก็เดี๋ยวแนบให้ที่ description ข้างล่าง
ได้ทั้งหมดทั้งในเรื่องความรู้เรื่องข้อมูลการส่งสินค้านำเข้าสินค้าออกมี
ค่ะ
service อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับยินดีให้บริการนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดต่อพวกเรา ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับนี่เลย
ติดตามด้วยค่ะ